สวัสดีครับผมแอ๊นฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เป็นรุ่น XLT สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้และค่าจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทครับ เหมือนเดิมครับกับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับ ผมพูดไม่ผิดนะครับ คันนี้เป็นรุ่น XLT นะครับ แต่คันนี้ผมมาใส่ชุด Wide Body นะครับ รวมถึงเปลี่ยนล้อแม็กออฟโรดนะครับที่มีขนาดขอบถึง ยี่สิบ นิ้วนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น และคันนี้ผมก็จับยกขึ้นมาอีกนะครับ ด้านหน้า สาม นิ้ว ด้านหลัง สอง นิ้วครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้ารถครับในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าคันนี้ผมได้อัปเกรดให้ใหม่ครับ มาเป็นชุดไฟหน้าไฟมัสแตงชุดไฟหน้าไฟมัสแตงนี้จะประกอบไปด้วยไฟมัสแตงไฟวงแหวนแล้วก็ไฟ daylight ครับ ตัวไฟมัสแตงและไฟ daylight เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟขอทางไฟจะวิ่งเป็น step และเป็นแสงสีเหลือง แต่เวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถไฟมัสแตงและไฟ daylight จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวครับ ไฟวงแหวนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นแบบทรงกลมครับ ตัวไฟวงแหวนจะมีลูกค้าเลือกสองแบบ เป็นแบบทรงกลมแบบนี้หรือที่เป็นแบบเหลี่ยมครับ ส่วนตรงไฟโปรเจคเตอร์ ผมได้ทำเป็นโคมแบบไฟ Blue Devil ให้นะครับ เพื่อเสริมความดุดันให้กับด้านหน้าของรถครับ กระจังหน้าของคันนี้นะครับ จะเป็นกระจังหน้า ฟอร์ดนะครับ ที่มาพร้อมกันกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นี้จะประกอบไปด้วยกระจังหน้ากันชน คิ้วล้อ แก้มด้านหน้า และก็ตัวครอบแก้มด้านหลังครับ ตัวกระจังหน้านะครับทำมาเป็นแบบสีดำด้าน เพื่อให้ตัดกันกับสีดำที่เป็นสีเดียวสีตัวรถนะครับ เพื่อทำให้ดูมีนะครับมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ พอเราตัดด้วยดำด้านรวมถึงจะทำให้ด้านหน้าของรถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ และกระจังหน้าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่บนกระจังหน้า สาม จุดครับ ตัวไฟ แอล อี ดี ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ ว่าอยากได้เป็นแสงสีเหลืองแบบนี้ หรือที่เป็นแบบแสงสีขาวครับ เอกลักษณ์เด่นเลยของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือไฟ แอล อี ดี รูปตัว C ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวกันชนครับ ตัวไฟตัดหมอกนี้ยังคงเป็นไฟตัดหมอกเดิมครับ ตรงกันชนเนี่ยทำมาเป็นแบบสีดำด้านให้ด้วยเช่นเดียวกันกับตัวกระจังหน้าเพื่อให้ล้อกันนะครับ แล้วก็เพื่อเพิ่มความดุดัน ตรงแข้งนะครับ ตรงกันชนด้านหน้านะครับ ตัดด้วยสีเงินนะครับทำให้ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น อันนี้นะครับถ้าหากว่าลูกค้าอยากได้แบบดุดันนะครับ ก็อาจจะได้ทำแข้งนะครับ เป็นแบบสีดำด้านก็ได้นะครับ แก้มด้านข้างนะครับของชุด Wide Body เนี่ยจะเปลี่ยนให้ใหม่ แก้มจะมีขนาดยื่นมาจากตัวรถอีกประมาณ สอง นิ้วครับ เหลี่ยมตัวนี้นะครับจะคมกว่าตัว Raptor ตัวจริงนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ สีดำอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเห็นด้วยตาเนี่ยจะคมมากนะฮะ งานเหลี่ยมคมเนี่ยจะทำให้สวยกว่านะครับ คิ้วล้อนะครับ จะเป็นคิ้วล้อทรง Raptor ครับ ซีลเก็บงานอย่างดีครับ ตัวนี้มีครีบมาด้วยนะครับ ด้านข้างเหมือนตัว Raptor เลยครับ และไฮไลท์ก็คือชุดล้อแม็กตัวนี้นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับของ Oasis นะครับ ลายนี้นะครับ เรียกว่าลาย Black Milk Spoke นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายลายครับ และยางของคันนี้นะครับ เป็นยางของ Fuel นะครับ เป็นยาง เอ็ม ที ครับ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ด้านหน้าเนี่ยผมจับยกนะครับ สาม นิ้วครับ ตัวนี้นะครับ ใส่โช้คของ Profender นะครับ monotube ให้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ลงตัวเลยนะครับ สวยงามครับ ให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เน้นๆ ขับไปแบบนี้นะฮะ หล่อๆเลยนะครับ ยางนะครับ Fuel นะครับ ยาง Fuel เนี่ย ผมขับแล้วผมชอบนะครับ มันจะขับแล้วเนี่ย feel มันจะนุ่มนิดนึงนะฮะ ดอกยางก็สวยครับ นุ่มกว่าตัว บี เอฟ นะครับ ผมชอบครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ ผมได้เปลี่ยนไฟเลี้ยวให้ใหม่ครับ มาเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แบบโคม smoke ครับ เพิ่มความดุดันและก็ความสวยงามครับ กระจกของ XLT ตัวใหม่จะเป็นสีดำเงามาอยู่แล้ว รวมถึงตัวมือเปิด ตัวนี้ผมเพิ่มตัวเบ้ารองมือเปิดแบบสีดำเงาเข้าไปให้ครับ ตัวนี้นอกจากเพิ่มความเป็นสปอร์ตก็ยังช่วยป้องกันรอยเล็บมือ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อครับ ภายในรถครับของ XLT ตัวใหม่ จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วครับ เป็นเบาะหนังสีดำตัดเย็บด้วยด้ายสีเทาครับ ตรงกลางเบาะนะครับจะเหมือนลายเคปล่านะครับ ที่เท้าแขนคอนโซลรถนะครับ ก็เป็นหนังเย็บด้วยด้ายสีเทาด้วยเช่นเดียวกัน แผงประตู เป็นหนังมาแล้วนะครับ และตัวนี้ครับผมเปลี่ยนจอให้ใหม่ครับ มาเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว ที่มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าและก็กล้องมองหลังนะครับ อันนี้จะลิงก์เลยนะฮะ กล้องบันทึกหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้ติดเข้าไปในกระจกเพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดูหนังฟังเพลง เล่น Netflix ดู YouTube นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเลยครับ เกียร์นะครับ หัวเกียร์ตัวใหม่นะครับ สวยงาม และพวงมาลัยของตัว XLT จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เวลาขับเนี่ยน้ำหนักเบาครับ หมุนพวงมาลัยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนี่ไม่สะท้านไม่รู้สึกเลยนะครับ ด้านซ้ายจะปรับในส่วนของเครื่องเสียง ด้านขวาจะเป็นตัว Cruise Control ครับ แล้วก็ตัวด้านขวาของพวงมาลัยเนี่ยปุ่ม Control ตรงนี้นะครับ จะควบคุมหน้าจอด้วยครับ ไฟหน้าของ XLT จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้แล้วครับ ตัวนี้นะครับ ด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็นตัว A นะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นปุ่มไฟตัดหมอกครับ แล้วก็ด้านขวาของปุ่มวงกลมนะครับ จะเป็นปรับความสว่างของหน้าจอ ตัว XLT นะครับ จะมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบครันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อภายนอกรถครับ ภายนอกรถผมติดคิ้วกันสาดข้างเพิ่มเข้าไปให้ และที่หลังคานะครับ ผมเปลี่ยนเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามให้ครับ ด้านท้ายครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบครับ หล่อเท่สวยงามเลยนะครับ พร้อมเปลี่ยนไฟหลังนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ เป็นโคม smoke นะครับ หรือว่าเรียกว่าไฟ J นะครับ ฝากระบะท้ายผมติดตัวครอบนะครับ พร้อมตัวหนังสือฟอร์ดสีดำเงาครับ ตัวครอบแบบสีดำด้านตัดด้วยฟอร์ดสีดำเงาเนี่ยดูสวยงามเลยนะฮะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้น กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่ครับ เพื่อความลงตัวครับ เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กออฟโรดนะครับ เซ็นเซอร์เดิมยังคงใช้ได้ครับ ด้านท้ายนะครับ ก็ใส่โช้คยกเข้าไปอีกด้วยนะครับ ตัวนี้ ของ Profender ด้วยเช่นเดียวกันครับ ด้านท้ายเนี่ยจะยกสองนิ้วครับ สวยงามลงตัวครับ ฝาถังน้ำมันครับ ตัวนี้นะฮะเสริมขึ้นมาครับ เวลาที่เรานะครับขับรถไปแล้วรถล็อกเนี่ยฝาถังน้ำมันก็ล็อกตามให้ด้วยนะครับ และหากลูกค้าท่านใดครับที่กำลังมองหารถ XLT ไว้เพื่อใช้งานอยู่หรือฝ่ายใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบการที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงและกังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะคอยนำรถมารีวิวท่านดูอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ